ขอมาเราจัดให้นะครับสำหรับเวสป้าหนึ่งเก้าหกสี่พิมพ์นิยมทะเบียนแท้นะครับ เลขต่อคอนะครับแต่เลขเครื่องจะเป็นรหัส vbb นะครับตัวนี้อิตาลีชัดเจนนะครับเพื่อนๆขออนุญาตให้ดูแข้งเครื่องนะจะตีเปอร์จิโออย่างนี้เลยนะครับใครหารถแท้พิมพ์นิยมคันนี้เลยครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆการันตีว่าถูกที่สุดในตลาดแน่นอนครับสำหรับหนึ่งเก้าหกสี่พิมพ์นิยมรถทะเบียนนะครับมาดูอะไหล่เบื้องต้นนะครับไฟหน้าก็จะตีเป็นไฟเสียมอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลนไฟสวยนะครับเสียมไมตัว พี นะครับนี่ โลโก้เรซิน เพจทองเหลืองนะครับสไตล์อิตาลีนะครับขออนุญาตครับจะเปิดฝาให้ดูครับขออนุญาตนิดนึงครับปึ๊บนี่ ต้องเป็นตัว พี นะครับนี่ ชัดเจนแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับเพื่อน คันนี้นะครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขี่เวสป้า ไม่ต้องรอครับได้ขี่เลยครับ เครื่องโคตรดีเลยดูสโลว์ ระบบไฟติดครบแต่ดัง ปุ่มดับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ คันนี้นะครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททะเบียนโอนขนส่งพิมพ์นิยมนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ยกหูโทรนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้านะครับไม่ต้องไปสั่งประกอบรอนานครับคันนี้ได้ขี่เลยนะครับ สีเทาแลมโบนะครับประมาณนั้น นะครับงานคิ้วเคิร์ลสระอาครบสวยเลยคันนี้นะครับรายละเอียดดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ